รางวัลที่สามหนึ่งสองสามวัน บี้
ครับ
เราได้มาสามใบบี้เลือกออกไปหนึ่งใบ อ่า และคนที่จะได้กลับบ้านกับบี้ก็คือ โอ๊ย
ผมว่า เราไปต่อกันที่ อาร์ ซี เอ ดีไหม ยังไงกันเฮ้เฮ้เฮ้ถึงว่าล่ะเอ๊ะแกลานี่
รางวัลแรกคุณ
ครับ
จันจิราสอนลามอยู่บ้างคะ ตรงไหนคะมาเลยค่ะคุณจันจิราหมายเลขโทรศัพท์ลงท้ายด้วยหกเก้าศูนย์
คุณจันจิรา
สมน้ำหน้า ฉันนับหนึ่ง
ไม่อยู่
นับสอง นับสาม
เฮ้
พ่อตัวจันจิรา สอนน้ำน่ะ
รางวัลต่อคุณสิริพรจิตรวัชรกร
มาเลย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 
อยู่ไหม ใช่เธอ ขึ้นมา ครับบอย
รางวัลต่อไปนี้
ต่อไป
รางวัลต่อไป รางวัลต่อไป
คุณวลัยพร
มาแล้ว รางวัลหนึ่ง จับเพิ่มอีกรางวัลหนึ่ง เราจะได้กลับบ้านกับบี้ขอเชิญบี้มาเลยค่ะ เราได้บี้พร้อมลายเซ็นนะครับขอเสียงปรบมือกันทั้งสามคนเลยครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคัรับอ่ะถ่ายถ่ายรูปคู่ก่อนถ่ายรูปคู่ก่อนทีละคู่เลยหนึ่งสองสาม
บ
อ๋อ ขอเสียงหน่อยสิจ้า ตัวเล็กตัวเล็กอ่า เขินเขินด้วยเขิน อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แบกกลับได้เลย แบกกลับเอากลับไปอย่างนี้จะได้มองเห็นทาง
ไหวไหมลูก
ขอบคุณครับ
เออ สุดยอดมากๆเลยอ่ะ ที่นี่ที่ไหนอะ
อะไรครับ
ซันที่นี่ที่ไหนอะคะ
น้อยหน่าเธอมองไม่เห็นเหรอ
เขาเรียกว่าความรักเข้าตาจ้ะ
อ๋อ
ห่วงเหรอ เรามีอีกสองศิลปินด้วยนะครับ ที่มาสร้างความสุขให้กับเรานะครับ แก้มและแกรนจ้าอยู่ไหนจ้า
มองเห็นไหมคะ
แก้มเลยค่ะ
แรง แก้มยิ้ม
ดนตรีมาเฮ้เฮ้ พอพอแล้วเหรอคะ
แก้มยิ้มมาก่อนเลยจะได้เห็นกัน
อ่ะ
พี่บี้
จ๋า
ไม่เป็นไรจริงๆเพราะว่าเป็นพี่บี้นะคะน้องยอมจริง
เออ เออ
อย่าอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันจ้า
ไม่ทะเลาะกันเขาแซวกันเล่นๆ
โอเคน้องผิดเอง
หลังเวทียิ่งกว่านี้อีกจ้า มีการเหวี่ยงเข้ากำแพงบ้างอะไรบ้าง วันนี้ทั้งสามคนจริงๆมาร่วมงานกับ Cover Night ของเรานะครับเป็นครั้งแรกแบบรวมตัวกันสามคนเลยรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ครับ
เริ่มต้นที่บี้ก่อน
ใช่ค่ะ
ก็ดีใจครับดีใจเพราะว่า ปกติเวลาผมไปร้องเพลงร้องเป็นเพลงตัวเองก็ส่วนใหญ่นะฮะวันนี้ก็ได้เอาเพลง cover ของศิลปินท่านอื่นๆจากอย่างเงี้ยอย่างเช่นแววตาลืมไปไม่รักกันเนี่ยผมชอบเลยแต่ก็ร้องแต่ไม่รู้จะร้องในโอกาสไหน Cover Night เลยครับเปิดโอกาสให้เด็ก ได้เอาเพลงของศิลปินรุ่นพี่มาร้องนะฮะ
จะพูดไม่สุภาพ
ขอบคุณกลุ่มเฟียสและขอบ
เออนายนะ
จ้ะ
ไปด้วยกันแล้วนี่ลงไปแจกสามสี่ปีที่แล้ว
ครับ อ้าวเดี๋ยวน้องจะขอบคุณแล้วเธอทำเหมือนเดิมเลย
มาถึงหนูบ้างคุณ
ค่
จ้ะ
น้อง
ะต้องบอกว่าดีใจจริงๆเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ Cover Night Concert ครั้งแรกเลยที่ได้มา Cover Night คือจริงๆแล้วรอคอยนะ
อ่า
นะคะทำงานมาสามปีเพิ่งได้มาขึ้น Cover Night ครั้งแรก
แหมคิวคุณน้องก็
อุ้ย
นะคะ
แกอย่าไปพูดโดนเลยเห็นไหม
โอ้ตายโอเคค่ะ
คืนนี้คืนนี้นางวิ่งรอบด้วยนะคะ
เอาวิ่งรอบนิดนึงช่วงนี้
เพราะว่าฮอตจริงๆ ช่วงนี้ popular จริง
โอ้ยไม่หรอกค่ะแต่ว่าก็คือดีใจจริงๆที่
จริง
ได้มาเจอแฟนคลับพี่บี้อีกนะเพราะว่าการกับพี่บี้เนี่ยทำงานค่อนข้างบ่อย
จ้ะ
มากๆเลยนะคะแล้วก็ได้มาเจอแฟนคลับพี่บี้ก็ยังให้การต้อนรับที่อบอุ่นนะคะรวมถึงแฟนคลับพี่แก้มแล้วก็แฟนคลับของแกรนด้วยนะจ๊ะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
ซึ้งมากอะซึ้งมาก มันเป็นการแสดง Playboy Night
อ๋อโอเคโอเคการแสดงตลอด
ทำไมพี่ไม่โดนบ้างเลยอ่ะ เอาแก้มจ้า
เห็นว่าน้องที่
แก้มหายไปไหนแล้วคะอ๋อ
ไม่เป็นไรพี่เฟียนไม่เป็นไรจริง
ไฟจ้ะไฟสาดสิสาดอีก
ๆเฮ้ย โอเคอยู่นะน้องว่าน้องเริ่มคันเท้าอะ
ใจเย็นๆค่ะพี่แก้มพี่แก้มต้องใจเย็นๆกว่านี้จริงๆ
ไม่รองเท้ากัด
อ๋อ
อ๋อ
นึกว่าจะให้พี่ช่วย
กลัว
พี่จะบอกว่าพี่พี่ก็ชอบอยู่
ว่าแก้พี่ขอโทษว่าจะชงให้แต่พี่ก็ไม่กล้า
ไม่ไม่ค่ะคือต้องบอกว่า ไม่ แกนแกนรีบไป โอเค ก็ดีใจค่ะ แล้วก็เช่นเดียวกันกับทั้งพี่บี้กับน้องแกรนนะคะ ที่วันนี้ก็ได้รับทั้งความสุขแล้วก็ได้ มอบความสุขให้กับทุกคนนะคะ เชื่อว่าทุกคนได้รับกลับไปเต็มที่มากๆ ฟังจากเสียงที่ทุกคน ให้กับพวกเราทั้งสามคนในวันนี้นะคะ โดยเฉพาะพี่บี้นะคะ Playboy ตัวจริง จริง
เออ
เป็นการแสดง
ๆไม่แสดงโอเค
เป็นการแสดง
ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้กำลังใจแก้มด้วยนะคะ แล้วก็ครั้งหน้าแก้มมาได้อีกนะคะ
เธอมาตั้งหลายครั้งแล้วนะ
เหมือนกันนะคะเหมือนกันค่ะ น้องมาประมาณหกครั้งละ
โอ้โห พูดข่มน้องหรือเปล่า
น้องคิวไม่ว่างพี่ว่าง
เออคิวเลย
โอเคนะ
ดูดูรักกันนะ
รักกันรักกันน้องรีบน้องรีบ
ดูรักกันนะ นะครับอ่ะ ไหนๆก็จะคริสต์มาสปีใหม่กันแล้วเนี่ยเป็นของขวัญแล้วอยากจะให้ฝากอวยพรด้วยนะครับเริ่มจากแก้มก่อนก็ได้
ค่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ด้วยความที่ปีหน้าเป็นปีมะเสงด้วยเป็นปีงูนะคะ ก็ขอให้สิ่งไม่ดีเนี่ยเลื้อยออกไปนะคะ
เฮ้ย
ให้เลื้อยออกไปเลย แต่ขอให้สิ่งดีๆเลื้อยเข้ามารวยสวยหล่อนะคะสุขภาพทุกคนดีหมดเลย
เออ
แล้วก็ติดตามผลงานของพวกเรานะคะ อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนตลอดไป ถึงแม้ว่ารักน้องน้อยแต่ขอให้รักนานๆ
นี่เขามาพูดซึ้งนะเธอไม่ไปเลื้อยน้องต่อหรอ
ครับ ไม่กล้า
น้อง
ส้นสูงใช่ไหม
กลัวคันเท้า
อ่ะแกแก
นะคะก็ขออวยพรทุกๆคนนะคะขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็อยากฝากถึงเรื่องของสุขภาพเนาะช่วงนี้เอ่อเรียกว่าอากาศแปรปรวนนะคะยังไงก็ฝากในเรื่องของสุขภาพเพราะว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีแรงใจแรงกายในการที่จะดำเนินชีวิตนะคะในการทำทุกๆอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรียนงานหรืออะไรก็ตามแต่นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ
ครับคราวนี้ก็มาถึงคุณคิวคุณ Bie The Star ครับเป็นไงบ้างครับ
เดอะสตาร์อะไรคะ
แหมพี่เอกกี้ก็
เออบ้าเหรอ Playboy Night Playboy Night เฮ้ย Playboy Night
ลืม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 พี่แฟรงค์ ตาคุณแล้วตาคุณแล้ว
ครับผมก็ จริงๆแล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีมะเสงนี่ไม่ใช่ปีของผม เป็นปีงูเล็ก ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็ขออนุญาตอวยพรนะครับ สิ่งเก่าๆเนี่ยเอาทิ้งไป แต่ผมไม่เก่านะครับผมยังหน้าใหม่อยู่ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ผมเข้าไปได้เพราะผมหล่อดีนะฮะ และถ้าเกิดว่าปีใหม่นี้อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับง่ายๆซื้ออัลบั้มบี้มาฟัง ก่อนนอนทุกคืนทุกคืนทุกคืนสมมติฟังเพลงรักจับใจแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะฟังแล้วเราเบื่อจังให้เอาแผ่นเก่าทิ้งไปแล้วซื้อรักจับใจชิ้นใหม่มาแทน คุณจะได้ไม่เบื่อขอบคุณครับ
พูดดีจนอยากจะเลื้อยใส่เลยอ่ะ นี่รักจับใจขึ้นจอโรงหนังแล้วนะไปดูด้วยนะจ๊ะ
มันออกโรงแล้ว
ออกแล้วเหรอ มีแผ่นขายแล้วนะจ๊ะ
ไม่ทำแผ่นขาย
โอเคงั้นรอเขานะ
ฟ้องพี่บอย
เรามาขอบคุณผู้สนับสนุนกันดีกว่าค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
วันนี้จริงแล้วของขวัญชิ้นใหญ่นี้นะครับนอกจากศิลปินที่น่ารักเตรียมโชว์กันอย่างตั้งนานเนี่ยนะครับยังมีผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเขาด้วยนะครับกับ My Home My Cash สินเชื่อบ้านคืนเงินจากไทยพาณิชย์เปลี่ยนบ้านเป็นเงินนะครับบ้านยังมีอยู่โทรศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ดตัวกดศูนย์แล้วก็กดสามนะคะ สวยครบทุกองศาที่ราชเทวีคลินิกจ้า นมเปรี้ยวพร้อมดื่มดีไลท์สองเท่าช่วยย่อยช่วยขับถ่ายนะคะ
ดีไลท์สองเท่า
อยากบอกว่าช่วงนี้พี่บี้ขับถ่ายดีจริงๆขับถ่ายดีมาก
มามาดีไลท์สองเท่าเอาก็มีสองขวดไงไม่ใช่ขวดเดียวก็สองเท่าแล้วอาม่า
เป็นโฆษณาที่ทำให้พี่หยุดดูเลยอ่ะ โดยเฉพาะถ้าอย่างนี้เหรอ ชอบน่ารักน่ารัก
ครับผม
นะครับ ดี แท็ก Surprise อะไร ฉันยิ่งอ่านหนังสือไม่ค่อยออกอยู่ด้วย ดี แท็ก Surprise Festival นะครับเทศกาลสุดเซอร์ไพรส์กับ price ที่สุดๆกับสมาร์ทโฟนแพ็กเกจโทรฟรีทุกเครือข่ายเน็ตไม่อั้นเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้า และน้ำมันรำข้าว King Orizano ห้าพัน พี พี เอ็ม ด้วยนะครับคุณประโยชน์เพื่อคุณด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเมื่อกี้เพลงสุดท้ายเป็นเพลงแววตาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเพลงต่อไปจะเป็นเพลงแววมายุรี เฮ้ยมุกนี้คิดได้ไงอ่ะ
เพลงสุดท้ายขอเชิญพี่ Fiat ด้วยได้ไหม
ใช่
เจพี่ทำอะไรล่ะ
ลงไปจากเวที เชิญอยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ
เธอจะมาแย่งผัวฉันใช่ เดี๋ยวก่อน มุตาเธอตายไปแล้วเธอก็อยู่ส่วนของเธอสิ
เธอเธอเธอ ตามตามคนขาวๆเนี่ยรีบไป
น้องแกนรีบ
โอเคครับโอเคโอเคเรามีเพลงสุดท้ายเพลงหนึ่งที่ให้ทุกคนเดินกลับบ้านด้วยรอยยิ้ม เพลงนั้นก็คือ Smile ลงเลยจ้าให้นั่งแล้วจ้าลงเลยจ้าทุกคนลงเลยจ้า ขอบคุณครับ